วันนี้ก็อยู่ใน session ที่ทางด้านของสคสเนี่ยได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับทางด้านของหอการค้าไทย และก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย รวมถึงมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ สิ่งที่จะทำก็คือว่าแน่นอนครับต้องเข้าใจก่อนว่าหอการค้าหรือสภาหอเนี่ยนะครับมีสมาชิกที่เป็นในรูปแบบของบริษัททั้งใหญ่กลางเล็กเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่หมื่น กว่าบริษัทด้วยกันนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่จริงแล้วเนี่ย ต้องการจะทำ เอ็ม โอ ยู กับทางด้านของสคสในการที่จะให้องค์ความรู้ต่างๆนะครับเพื่อว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะได้ทำที่ถูกต้องทางด้านของกฎเกณฑ์และกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าแข่งขันได้กับนานาประเทศด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือว่าการที่มีโปรแกรมร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการทำคอร์สในการที่จะอบรมให้ความรู้กับทั้งผู้บริหารหรือผู้ประกอบการนะครับ เรียกว่าที่เป็นสมาชิกของทางด้านของหอการค้าไทย และอาจจะเป็นยังไม่ได้เป็นสมาชิกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ รวมถึงว่าการที่จะต้องอบรมแน่นอนจะมีหน่วยงานหรือองค์กรบางองค์กรที่จะต้องมีความจำเป็นที่ต้องมี ดี พี โอ เป็นจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยมีความตั้งใจที่จะร่วมกันกับทางสคสในการที่จะพัฒนาหลักสูตรเหล่านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหอการค้าไทยหรือสภาหอการค้าไทยเนี่ยมีสมาชิกที่เรียกว่าเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่หรือที่เรียกว่า วาย อี ซี เนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ น้องๆเหล่านี้เนี่ยนะครับนอกจากว่าจะเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็มีความสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขามีองค์ความรู้ในแง่ของเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเป็น พี ดี พี เอ Champion ได้นะครับแล้วก็ให้องค์ความรู้ให้ต่อยอดให้กับในในภูมิภาคหรือในจังหวัดของเขาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าตอบสนองในแง่ของการที่ถูกต้องทางเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วไม่ละเมิดนะครับแล้วก็รักษาเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้นะครับทั้งในแง่ของลูกค้าขององค์กรของเขาหรือแม้แต่ว่า เรียกว่าคนที่เป็น stakeholder ที่อยู่ในองค์กรของเขาทั้งหมดนะครับก็โปรแกรมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มที่สำคัญมากนะครับว่าเพราะว่าทั้งหอการค้าสภาหอการค้าไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของภาคเศรษฐกิจไทยนะครับโดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับอันนี้ก็ได้เชื่อมต่อกับทางสอสแล้วก็แน่นอนนะครับกับทางด้านของกระทรวงดี อี โดยตรงครับก็ขอบคุณมากนะครับ